ที่จริงไฟจะต้องลุก ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ทลายปาล์มอื่นนะครับ ชื้น ไม่แห้งเท่าไหร่ ก็ครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ ได้รับฝนกันทั่วหน้าแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ บ่นกันขอกัน ระงมนะครับ ปรากฏว่าบางที่นะครับ ก็มาจนล้น นะครับ บางที่ก็มาครั้งเดียวก็หายไปนะครับ แต่ของผมนี่ก็ อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ ตั้งแต่วัน อังคารมานี้ตกทุกวันนะครับ บ่ายสองบ่ายสาม ลมจะมาก่อนนะครับ เมื่อวานก็ ก่อนฝนตกลมมานะครับ ประตูห้องนี่ เปิดหมดเลยครับทุกห้อง นะครับ มาดูตอน ฝนหยุดนะครับ ปรากฏว่าทุกห้องนะครับโดนลมตีเปิดหมดเลยนะครับ ประตู ในช่วงของผลผลิตนะครับ ของท่านอื่นผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับ แต่ของผมนะครับก็ จะเป็นเพราะว่า ได้ฝนไหม คือเก็บวันแรกก็พอพอได้ตูมบ้างนะครับ วันที่สองวันที่สามนี่ก็เริ่มยาวแย้มนะครับ แต่สภาวะนี้ ของผมก็จะเป็นแบบนี้เกือบทุกรอบนะครับ ก็คือจะเห็ดเห็ดตูมก็จะได้วันสองวันแรกนะครับพอหลังจากนั้นก็จะเป็น หัวยาวหัวยืดนะครับ แล้วก็เป็นแย้ม แล้วก็บานนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะได้ฝนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าของผมเองเนี่ย ก็เกือบทุกรอบนะครับ ก็จะเจอสภาพนี้นะครับ ครับลูกโดดก็จะใส่อยู่เรื่อยๆนะครับ พอดีผ้าใบที่เรา โลงที่ขาดนะครับ ที่เราเปลี่ยนนะครับ ก็นำมาใช้เป็นลูกโดดนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ก่อนที่น้ำ ช่วงที่จะเร่งให้น้ำเดือดช่วงแรกๆนะครับ ใส่ลูกโดดนะครับ เร่งเปลวไฟให้แรง ผมก็ผลผลิตก็ เมื่อเช้านี้ นะครับ เก็บเช้าที่ สามเช้าที่สี่นะครับ ก็ เก็บเกือบหมดนะครับเมื่อเช้านี้เก็บเกือบหมดเลยนะครับเหลือไว้ดอก หัวไม่ขีดเท่านั้นเองนะครับเมื่อเช้านี้เก็บหมดเลยดอก ประมาณนิ้วก้อยนี้ก็เก็บนะครับเพราะว่า ดูจาก สภาพแล้ว เขาจะไม่โตแล้วครับเขาจะ ฝ่อนะครับ ก็เลยสเปรย์น้ำ หน้าชั้นไปนะครับเพราะว่า ดูหน้าชั้นก็จะเริ่มแห้งๆนะครับถึงแม้ว่า ข้างนอกเนี่ย ครับ จะมีฝนอยู่ตลอดนะครับ แต่ความชื้นข้างในเนี่ยเขาจะระเหิดออกไปเรื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าตอนนี้นะครับอุณหภูมิได้ที่เท่าไหร่แล้วครับหลังจากผ่านไปแล้ว ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง วันนี้ห้องนี้ก็ ใกล้นะครับ ห่างจากเตาประมาณสัก สิบห้าสิบหก เมตรนะครับ นี่ครับก็ สภาพของห้องนะครับ ที่เจอ ลมพายุก่อนฝนนะครับ ห้องนี้ผมจะต้องเปลี่ยนผ้ายางใหม่นะครับ เพราะว่าเก่าแล้วก็นานแล้วนะครับ ภายในก็ ปะแล้วปะอีกนะครับ ตอนนี้คงปะไม่ไหวแล้วนะครับ พอดูจากสภาพแล้วแสงลอดเข้ามาแล้วก็แสดงว่า สภาพผ้ายางของเขาเสื่อมแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะควบคุมความชื้นควบคุมอุณหภูมิได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ห้าสิบ เจ็ด ห้าสิบแปดนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามครับว่าตัวนี้ผมใส่ไปเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็น control เมื่อได้ค่าที่หกสิบองศานะครับ จะมีสัญญาณเตือนนะครับ อาจจะเป็นกิ่งหรือเป็นอะไรก็ได้ครับ นะครับ เพราะบางทีห้องของผมอยู่ไกลนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันได้หกสิบตอนไหนนะครับ ที่จะต้องเลิกจับเวลาแช่สองชั่วโมงนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัว control นะครับ เมื่อได้หกสิบก็จะมีสัญญาณนะครับ ซึ่งบางห้องของผมนี่ก็ระยะ สี่สิบห้าสิบ เมตรเลยนะครับ ห่างจาก ต้ <coughs> นกำเนิดของ เตาไอน้ำนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็อย่างนี้นะครับ ก็น่าจะผ่านนะครับ เพราะยังมีมืดบ้าง มีแสงบ้างนะครับ ครับก็ ถ้าใช้ทลายปาล์มข้อเสียก็จะตรงนี้นะครับ ถ้า ไม่ได้ใส่ตลอดนะครับ เปลวไฟก็จะขาดไปนะครับ ตัวทางที่ดีก็ถ้ามีฟืนรุ่นใหญ่ๆช่วย ก็จะดีนะครับ เพราะว่า ได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ แต่อย่างของผมนี่นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็มีทลายปาล์มอยู่ก็ นั่นไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นฟืนรุ่นใหญ่ๆนะครับ ผมเคยเอามาใช้แล้วนะครับ ก็จะเอาใส่ค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับเตาของผมนะครับ ต้องเป็นท่อนขนาดพอดีพอดีนะครับ ท่อนเท่าขาอย่างเงี้ยครับพอดีครับ แต่ถ้าท่อนใหญ่ๆ นะครับ จะเอาเข้าเนี่ย เอาเข้ายากนะครับ